EA สำหรับเป็นเครื่องมือ ช่วยตั้งตัว TPSL นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ตั้ง target ว่าเราจะ SLTP กี่เหรียญ เวอร์ชันนี้เป็น เวอร์ชัน MT5 นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เฉพาะ MT5 สามารถที่จะโหลดไปใช้ฟรีนะครับ ตัวนี้ไม่มีหมดอายุนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ EA ลำดับที่ 67 นะครับ เป็นเวอร์ชันฟรี เวอร์ชันที่ 1 นะครับ EA Set SLTP Target เราจะใส่กี่เหรียญ นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ ลิงก์ EA นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ให้ดาวน์โหลดที่นี่นะครับ แล้วก็ กดคลิกดาวน์โหลดมาได้เลย แล้วก็กดดาวน์โหลดปกติได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ฟรีนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้ ไม่มีหมดอายุนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับ ใครที่สอบกองทุนนะครับ ยกตัวอย่างว่าเราต้องการที่จะ วันนี้เราต้องการ เทรด เราจะเสียทั้งหมดกี่เหรียญ หรือว่าไม้เนี้ยเราต้องการเสียกี่เหรียญ TP กี่เหรียญ สามารถที่จะ ตั้งตรงนี้ได้เลย ตัวนี้เป็น EA นะครับ ไม่ใช่ Indie นะครับ เป็น EA แล้วก็ เป็น MT5 นะครับ เราอย่าลืมติ๊กตัวนี้ ในช่อง Input นะครับ มันก็จะมีอยู่ แค่นี้เองนะครับ มีแค่ 2 ฟังก์ชัน Stop Loss Setting เนี่ย เราเปิดหรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการเปิดแล้วก็เป็น on นะครับ เราต้องการ SL เนี่ย เรากี่เหรียญ เป็นเหรียญนะครับ ตัวอย่างตัวนี้ก็คือ 100 เหรียญ แล้วก็ในเรื่องของ TP เราต้องการให้ EA เขาวาง เส้น TP ให้ไหม เราเปิดใช้งาน เราก็เปิด on นะครับ แล้วก็กี่เหรียญ 50 เหรียญ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เรารันกับคู่ทองนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ ติ๊ก ตรงนี้นะครับ โอเค enable แสดงว่า EA ทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ การทำงานนะครับ การใช้งานเราต้องมาเปิดออเดอร์เองนะครับ เมื่อกี้เราตั้งว่าเราต้องการที่จะ SL ที่ 100 Take Profit ที่ 50 การทำงานก็คือยกตัวอย่างเราต้องการ เทรดคู่ทอง เราต้องเป็นคนกดออเดอร์เองนะครับ แต่เขาจะไป คำนวณให้เราเอง เราก็กดโอเค ถ้าเราสังเกตนะครับ เขาก็จะตั้งตัว TP TP ให้เราแล้วก็ SL ให้เรา SL อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ 1,000 point ก็คือ100 เหรียญนะครับตัวนี้เราเปิดที่ 0.1 หลอตแล้วก็ TP เรา 50 เหรียญเราก็ให้ 50 เหรียญก็ 500 point การทำงานประมาณนี้นะครับ ทีนี้ กรณีที่เรามีการเปิดออเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะขยับ ตัว TPSL ให้เรา ให้สั้นขึ้นนะครับมาเราสังเกต ยกตัวอย่างผมว่าเฮ้ยผมต้องการเปิด 0.05 แต่เราต้องการเสียเท่านี้เรา SL ได้เท่านี้ ยกตัวอย่างนะครับเปิด 0.05 ปุ๊บ เขาก็จะขยับ modify order ให้เรา นะครับ ตอนนี้เราเปิด 2 ไม้นะครับไม้แรก 0.1 ไม้ที่ 2 0.05 เราสังเกตนะครับตัว TPSL ของเราก็จะขยับ เข้ามาใกล้มากขึ้นนะครับเพราะว่า เราให้ความสำคัญกับตัว เราจะเสียเท่าไหร่ loss เราเสียเท่าไหร่ Profit เราต้องการได้เท่าไหร่ เป็นการ adjust นะครับตัวนี้ ยกตัวอย่างเอา 0.05 อีก ไม้หนึ่งนะครับเขาก็จะขยับ TPSL เรา ให้สั้นลงเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ก็EA ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเอาไปใช้ในการสอบกองทุนน่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่าเราต้องการ รู้ว่าเราจะรู้ว่าเฮ้ยไม้เนี้ยเราเสียเท่าไหร่ เราควรที่จะกำหนดตัว เหมือนการ risk per trade ครับเราเสียไม้นี้เราต้องการเสียแค่เท่านี้ แล้วเราเปิดไม้ ขนาดเท่านี้มันจะตั้ง TPSL ให้เรา การทำงานประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นใส่คู่ทอง เดี๋ยวลอง ใช้ได้ทั้งหมดนะครับคู่ทองแล้วก็ค่าเงิน นะ เดี๋ยวยกตัวอย่างตัวนี้ เดี๋ยวไปใส่กับคู่ค่าเงินนะครับ เอา EUR นะครับยกตัวอย่างตัวนี้ง่ายๆ ก็เราก็ เอา EA เข้ามาใส่ ในกราฟ ที่เราจะ ตั้งตรงนี้ นะ โอเคเปิดทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิม เรากดออเดอร์ 0. ยกตัวอย่าง 0.1 เราสังเกตเส้น TP นะครับ TP จะอยู่ด้านบน 500 point แล้วก็ตัว TP Take Profit นะครับ 50 เหรียญ SL 100 เหรียญ จะประมาณนี้นะครับการทำงาน เปิด 0.2 เขาก็จะขยับตัว TPSL ให้เราเข้ามาใกล้มากขึ้นนะครับ โอเค การทำงานประมาณนี้นะครับ เขาจะคงตัวนี้ไว้ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ Bitcoin ก็ได้นะครับ แต่ Bitcoin ราคาไม่ได้วิ่งนะครับตัวนี้ โอเค ก็ การทำงานก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย หรือว่า ใครติดปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ